น้ำที่นำมาถวายหลวงตาให้นำให้ซ้อนกันขึ้นเลยครับ ให้ตั้งซ้อนกันขึ้นเลย
เอายกน้ำขึ้นครับ ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นครับหาช่องถ่ายเองครับพี่ผมต้องทำงาน นะครับ ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นหาช่องถ่ายเองครับ ยกขึ้นครับยกขึ้น จับไว้ครับจับไว้จับไว้นะครับ
จับของไว้จ้ะจับของไว้เอามือแตะของไว้
จับไว้นะครับจับไว้จับไว้นะครับจับไว้
ไม่ต้องปล่อยมือ
จับ
เอากระเป๋าเงินไปด้านหลังเลยกระเป๋าเงินกระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินเบี่ยงไปด้านหลังเลย
ไปเลยครับพี่อย่าขวางพี่อย่าขวาง ยกน้ำขึ้นเลยแม่โอเคแบบนั้นจ้ะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มเยอะ ไม่ต้องก้มเยอะ ไม่เหยียบนะอะไรนะ ไม่ดัก
พี่แกะไปคนละขวด
ดูนะครับ
จับน้ำครับจับน้ำเงยหน้าขึ้นจับน้ำเงยหน้าขึ้น จับน้ำแล้วเงยหน้าขึ้นครับจับน้ำถวายแล้วเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นมองหน้าหลวงตาเลยครับมองหน้าหลวงตาเลย
น้ำเปล่าไอ้หลวงตาเคาะแล้วก็สามารถแกะไว้เป็น น้ำมง
ถวายครับเตรียมความพร้อมเลยครับจับไว้นะ
เลยยายยกขึ้นมา
มือขึ้นครับ
วางไว้ครับวางไว้อันนี้
ไม่ก้มนะครับผมพนมมือขึ้นนะครับจับน้ำต่อกันนะครับจับน้ำต่อกันนะครับ ไม่ก้มนะครับ ขอความกรุณาครับพนมมือขึ้นนะครับจับน้ำต่อกันไม่ก้มนะครับ
เมื่อวาน คนไปบอกผมแล้ว
หนามาก
ถอดหมวกนะครับพี่ถอดหมวกนะครับ
จับน้ำจับน้ำเงยหน้าขึ้น
ไม่ต้องก้ม